สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Game ครับ กับเกม Ragnarok Gravity นะครับผมวันนี้ผมก็เล่นกิโยตินได้ถึง 115 แล้วนะครับ เป็นรอบที่ 4 ครับผมลบสร้างใหม่นะครับ ก็เน้นของกิจกรรมเป็นหลักนะครับ ก็ตอนนี้ก็กิจกรรม 3 ปีนะครับ มันดีอยู่ที่ว่า costume นะครับ costume กระต่ายนะครับ สามารถ off ได้นะครับผม ก็ตอนนี้แล้วก็เลย คิดว่าอ่ะลบเล่นใหม่รอบที่ 4 แล้วกัน เพื่อจะได้ใส่การ์ดเซตแอสสักทีหนึ่งครับ ดองมานานแล้วครับผม ก็การ์ดนะครับก็จะมีนี่ครับ ที่ใส่เครื่องประดับนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ใบที่1นะครับผม การ์ดเซตแอสนะครับผม ที่ผมจะใส่นะครับ ผมก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงครับ คือเป็นความที่ว่าอยากใส่มานานแล้วครับ คือมีความฝันที่อยากจะใส่การ์ดชิดเซตนี้ตั้งนานแล้วครับ แต่ไม่รู้จะใส่อะไรดีครับ อันนี้ก็กิจกรรมนี้ก็ได้ชุดบวก10อาวุธบวก10 costume off ให้ โอ้โห ครบเซตเลย แล้วก็มีอะไรคอร์สฟ้า APD แล้วก็คอร์สฟ้ากิโยอีกต่างหากนะครับโหมีหลายเซตเลยนะครับผม ซึ่ง เอาละรอบนี้เราตัดสินใจแล้วว่าจะใส่การ์ดสักทีครับผม การ์ดนี่เตรียมมานานแล้วครับผม เคยบอกคลิปก่อนหน้านี้ก็จะใส่ก็ยังไม่ได้ใส่ครับผม เพราะว่าตัดสินใจยาก เพราะว่า กิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นมีรูเดียวครับ แต่รอบนี้กาตามี2รูนะครับ ซึ่ง เห็นไหมครับ paper นะครับ เห็นไหมครับ ผมได้มาแล้ว นี่ครับผม เครื่องประดับนะครับ นี่ครับ นี่ใส่รองเท้านะครับ ส่วนนี้ก็ใส่ผ้าคลุมนะครับ เพราะว่าหลักๆก็คือว่าต้องมีการ์ดนะครับวอลเลอร์กับ paper นะครับ ใส่ร่วมกันมันจะลด buff เรื่องตีและ warp นะครับ นั่นแหละคือปัจจัยหลักนะครับผม ก็รองเท้าก็สามารถเปลี่ยนไปได้ครับว่าเราจะไม่เอา buff นู้นเอา buff นี้นะครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะครับผม ในการเล่นครั้งนี้ครับ จะมาใส่การ์ดให้ดูนะครับ โดยการแบบใส่แล้วก็ดู damage กันเลยครับผม แล้วผมก็ไม่รู้เป็นยังไงครับ ก็จะได้เห็นพร้อมกันนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ต้องมาวัดกันอีกทีหนึ่งครับผม ก็นี่แหละครับ ตอนนี้115แล้วก็เตรียมจะเปิดกล่องครับ แต่ก่อนที่ผมจะเปิดกล่องนะครับ ขอไป กด อะไรนะอาชีพ พ่อค้าลืมเลยนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ก็นี้ก็เล่นไปถึง107แล้วนะครับผมก็คลิปครั้งที่แล้วก็บอกไว้แล้วครับว่า107ก็ประมาณ 10% กด8ขวดนะครับผม มันก็จะได้เลเวล15นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็อันนี้ได้เล่น107เรารู้แนวทางนะครับ job ที่เราเคยคุยไว้ คือ 22 job ขึ้นไปนะครับ เราก็จะกดได้115พอดีก็รับของเหมือนกันครับผม เดี๋ยวขอมาเปิดนี้ให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับมี10ขวดนะครับ กดแค่8ขวดนะครับ 1 2 3 5 6 7 8นะครับ เห็นไหมครับ115นะครับ เห็นไหมครับ สบายสบายครับผม เรียบร้อยนะครับผม เราก็มารับของนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับตัวแอดนะครับ แต่ขอมารับตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวกันลืมนะครับ สิ่งแรกที่จะรับนะครับ เราก็ จะเป็น costume แล้วก็ ชุดนะครับ ตีบวก10นะครับผม แต่เราก็จะมา off costume ก่อนนะครับผม นี่ครับผม แล้วก็เลือกหมวกนะครับ เรียบร้อยนะครับผม costume นี้เราติดใส่ off อ้าวยัง ไม่ได้เปิดกล่องนะครับ โทษทีครับ นี่ครับ กล่องเลเวล115ได้แล้วครับผม เราก็จะไป costume นี่ครับที่ enchant costume ครับ ส่วนกระเป๋านี่ต้องเล่น145นะครับ ถึงจะได้ครับ แล้วก็เล่น170ถึงจะได้ไอ enchant นะครับผม นี่ครับ enchant กระเป๋านะครับ ต้อง175นะไม่ได้ enchant แต่145ได้กระเป๋านะครับผม นี่ผมก็ได้หมวกแล้วนะครับผม เรียบร้อย enchant เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เพิ่มนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวพ่อค้า ต่อไปก็ตีอาวุธบวก10เกาะบวก10นะครับ นี่เกาะครับผม กล่องแดงนะครับ เรียบร้อยครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นอาวุธนะครับ ถามว่าตัวพ่อค้าจะใส่เซตอะไรครับ เซตพ่อค้าเหมือนกันครับผม อันนี้ก็จะใส่เซตพ่อค้านะ แต่ยังหาของไม่ครบครับผม การ์ดไม่ครบครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วครับผม แต่ damage เป็นยังไงนะครับ ยังไม่รู้นะครับ อันนั้นก็ค่อยดูกันที่หลังครับผม อันนี้คือปั้นตัวเพื่อแฟนตาซีสวยงามครับ ก็ถามว่าเอาไปเก็บเลเวลไหมคง <laughs> ไม่ได้เอาไปเก็บครับ คือแค่ปั้นเก็บไว้สวยงามครับ มี costume มีอะไรเงี้ยครับ ดูเท่ๆนะครับผม เราไปคุยกับตัวแอดต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วก็คราวนี้มาตัวแอดมั่งครับแต่ตัวแอดก็ เราจะตีก่อนนะครับ เที่ยงคืนพอดีครับผมรับของกิจกรรมรายวันนะครับได้เลือด เรดิกไหมครับผม ผมสายเก็บนะครับเก็บ quest รายวันจริงๆครับ แต่เราไม่ได้กดครับผม เอาไว้เผื่อปั้นตัวละครใหม่ครับ ขั้นแรกก็เลเวล115นะครับเปิดกล่อง15ก่อนนะครับ เรียบร้อย แล้วก็นี่ครับใบ costume นะครับแล้วก็มา enchant ก่อนครับ ได้มาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปใส่กันทดสอบ damage เลยนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ พวก hit Sonic Bow แทบไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบ damage ก่อนที่จะ ตีบวก10นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดนะครับได้ดู damage ไปพร้อมกันครับ อันนี้คือต้องเข้าใจนะครับว่า status ของผมเป็นสาย mix นะครับก็ไม่ต้องคิดมากนะครับมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับส่วน status ไอ้ strength นะครับมันแค่50เองครับอาจ damage อาจจะน้อยกว่า อาจจะคิดนะครับผมให้ดูค่าตรงนี้เป็นหลักครับ ATK เนี่ยมันอยู่ที่118นะครับแล้วก็ค่าอาวุธ306นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ความแตกต่างความแรงมันอาจจะอยู่ตรงนี้ครับผม ผมเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ถึงกับโอ้ต้องไปล่าบอสล่าอะไรนะครับเอาเท่าที่สู้ได้ครับ เล่นเวลายามว่างครับ เดี๋ยวย้าย channel ครับเผื่อจะได้เจอคนน้อยๆนะครับ ตอนตีไข่จะได้ไม่มีใครขัดขวางนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือน้อยนะครับ อ้าว พุ่งเข้าร้านค้าครับแป๊บหนึ่งครับผม เห็นไหมครับความคล่องผมไม่มีนะครับที่ว่าจะกดพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ กลับมา channel หนึ่งเลยแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาทดสอบกับ damage ก่อนนะครับ ก่อนที่ตีบวก10นะครับ เป็น damage เท่าไหร่นะครับ แล้วหลังจาก ตีบวก10แล้วหลังจากใส่การ์ดนะครับ จะได้เห็นถึง3ระดับเลยนะครับ อันนี้ไม่มีคนพอดีครับผม อันนี้คือชุดที่ยังไม่ตีบวก10นะครับผม ครับผม ชุดยังไม่ตีบวก10นะครับ ตีอยู่ที่ critical อยู่ที่ 1,400 นะครับผม critical อยู่ที่ 1,400 นะครับ ที่ยังไม่ได้ critical อยู่ที่ 1,400 นะครับ ASPD อยู่ที่ 98 นะครับ นี่เป็นชุดของอะไรนะ ชุด ASPD นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น ของกิโยนะครับ จะตีช้าลงนะครับ แต่นะครับผม เห็นไหมครับ ผมก็ชอบเน้น APD ครับ นี่อยู่ที่ 1,400 นะครับผม ต่อไปเราก็ ลองมา ตีบวก10นะครับผม ตีบวก10ก่อน เมื่อกี้ 1,400 นะครับ ช่วยกัน ผมก็จำครับผม อยู่ที่ 1,400 นะครับ ตีชุดบวก10ดูซิว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยอาวุธครับ เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปครับ จาก 1,400 นะครับ กลายเป็น 2,300 นะครับ ซึ่ง โอเคนะครับว่ามัน ขึ้นนะครับ เดี๋ยวกดยา APD นะครับ นะครับ กลายเป็น 2,200 นะครับ เพิ่มมาอีกเท่าไหร่นะ 6 7 เพิ่ม damage มาอีก 800 เลยนะครับผม นี่คือเพิ่ม damage อีก 800 เลยนะครับ 2,200 2,300 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ costume นะครับว่า damage เพิ่มนะไหมครับผม เรามาใส่ costume นะครับ ที่ enchant แล้วนะครับ จาก 2,300 เพิ่มมาอีก 100 นะครับ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมเพิ่มมาอีก100ครับผม หลังจากนั้นก็จะใส่เซตแอดแล้วนะครับ การเซตแอดเข้าไปนะครับ อยู่ที่ 2,400 ถึง 2,500 นะครับ ตอนนี้เราจะใส่การ์ดเซตแอดนะครับคือชุดนี่ ยังไม่รู้จะใส่การ์ดอะไรนะครับผม อันนี้เราก็การ์ดแอดนะครับ คลิปจะสดหน่อยครับก็ อาจจะกดอะไรผิดๆถูกๆนะครับผม ใส่นี่ก่อนการ์ดใบแรกครับถุงมือนะครับ ความจริงก็เป็นอะไรก็ได้ครับคือเป็นการ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ผมใส่การ์ดแล้วใบที่1นะครับผม ต่อไป ใส่อะไรดีใส่อาวุธนะครับผม ใส่อาวุธก็คือการ์ด paper นะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมกดไปเลย แล้วตามด้วยงูดำนะครับเพราะผมอยากให้มันตี double นะครับเดี๋ยวก่อนตี double เดี๋ยวก่อนใส่การ์ดงูดำเราไว้ใส่ที่หลังก็ได้ครับผม ต่อไปก็ นะครับ เกือบไปแล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวงูดำ ส่วนอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับนะครับบวก AGI 3 critical อีก3นะครับผม นี่ครับ ต่อไปนี่รองเท้านะครับ ต่อไปก็ ผ้าคลุมนะครับ นี่เราใส่การ์ดเซตแอดนะครับจะมี buff พิเศษโดยการ เคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อาวุธ เห็นไหมครับ สามารถเดินไวได้ เหมือนใส่ AGI ตลอดนะครับแล้วดู damage นะครับ จาก 2,400 กลายเป็น 2,800 นะครับ damage เพิ่มมาเยอะพอสมควรนะครับ จาก 2,000 จาก 1,500 มันเป็น 2,400 2,400 มาเป็น 2,800 นะครับเพิ่มมาอีก 400 damage นะครับผม ถึง 2,900 เลยนะครับผม แล้ว ASPD ไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับ APD เป็น192นะครับผม ถ้าเกิดเรากินยาเร่งนะครับผม ยาเร่ง APD จะเป็น93ไหมนะลองเช็คดูนะครับ193ครับผม ก็จะตีเร็วมากนะครับ โอเคครับถึง 2,800 แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่การ์ดงูดำกันดูนะครับ การ์ดงูดำนะครับ มาใส่ครับผม จะเป็นยังไงนะครับ อ้าวลืมใส่วุฒ เบิ้ลทีนะครับ 5,600 ถึง 5,800 นะครับ ค่อนข้าง มันทีเดียวครับดีดไปถึง 2,600 เลยนะครับผม 7,000 อีกต่างหากนะครับโอ้โหการ์ดเซตแอดนะครับใส่กับชุด115นะครับ นี่ยังไม่ได้กดยา ANFD นะครับผมอย่างเช่นเราใส่ดาร์คคอนะครับผมลองดูนะครับ ขึ้นเป็นหมื่นนะครับ 16,000 13,000นะครับผม 17,000นะครับ เร็วมากนะครับ แต่กี้ยังไม่ได้เช็คปั่นนะครับปั่นขึ้นมาเป็น 4,000 นะครับผม 3,000 ถึง 4,000 นะครับ ต่อไปเราทดสอบอะไรดีนะครับ เราก็ตอนนี้ damage มีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ96นะครับเสือใส่แว่นว่ายน้ำนะครับผม เป็น480เลยนะครับผมแว่นว่ายน้ำ ดูสิ ส่วนหมวกนะครับเป็นการ์ดอันนี้นะครับเมื่อติดปุ๊บมันจะโอกาสติด critical บวก105วินะครับผม อันนี้ก็ drop มาเองนะครับ ก็ damage ก็ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น costume นะครับ ส่วนนี้บวก AG อีกหนึ่ง โอเคครับนี่คือใส่ซิดแอดนะครับแล้วก็เดินไวด้วยนะครับผมเดินเร็วขึ้นแล้วก็ ตี damage 5,000 ถึง 6,000 นะครับผม เราใส่การ์ด double นะครับนี่คือการเซตแอดนะครับผมเพื่อการทดสอบนะครับ แต่สิ่งที่อยากรู้ก็คือตอนนี้ ปั่นที่อยู่ 4,000 นะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น คอร์สกิโยนะครับผม คอร์ส booster นะครับลองมาเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยน Cross Booster ยังครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ แต่มันเปลี่ยนกลับนะครับแป๊บหนึ่งครับ ใส่เองก็ได้ครับผม อันนี้ Cross Booster นะครับ จะตีช้าลงนะครับเพราะความเร็ว300นะครับ Cross Booster นะครับเบิ้ลอยู่ที่ 6,300 นะครับ แล้วก็นำไอ้นี้ขึ้นมานะครับปั่นที 4,800 นะครับ 4,800 ถึง 5,000 นะครับ Cross Booster เพิ่มมาอีกประมาณ600เดี๋ยวครับ อันนี้ 4,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ Cross Booster Cross Booster 4,500 ถึง 5,000 นะครับก็ถือว่าปั่นแรงนะครับผมสำหรับผมนะครับผม กับสายฟรีนะครับเป็นหลักนะครับ ส่วนการ์ดนี่ก็เก็บหอมหอมริดเองนะครับ นี่ถึง 5,000 เลยนะครับผมต่อไปลองกดยา EDP ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเอ๊ะ ยาแอดใช่ไหมครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกแล้วครับ นี่ครับของฟรีแย่ๆครับนี่อาหาร status บวก7ก็มีนะครับ เข้ามาดีอยู่แล้วเราก็กด ของเล่นดูก็ได้ครับ เรามาเพื่อทดสอบนะครับ ใช้ขวดไหนดีอันนี้ บวก ATK 30 30กดอันแดงเลยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้มากดเล่นดูครับผม เรามากดยาดูครับ มีใส่ AB ด้วยนะครับอยากรู้เหมือนกันครับผม มีของแต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับผมส่วนใหญ่ตีแบบธรรมดาเอานะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็อีกเพียบเลยครับผม ไม่เคยกดใช้นะครับ สักครู่นะครับผมหายาแอดไม่เจอนะครับ นี่ครับผมกล่อง OS บวก9นะครับ ได้มา12กล่องครับ12ตัวนะครับผม นี่ครับผม ยานะครับมีตั้ง10ขวด เอามาสัก5ขวดก่อน มีอะไรที่กดใช้ได้อีกไหมครับ คงไม่มีแล้วครับผม ตอนนี้เบิ้ลที่ 5,000 นะครับบุตเอ้เอาปั่นอย่างเดียวก่อนนะครับถึง 6,000 นะครับผม 4,900 กด ยาต้องใช้ skill เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมก็เล่นไม่ค่อยคล่องนะครับ กด EDP ดูนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เบิ้ลทีละ 25,000 นะครับผมกด EDP ถึง 26,000 นะครับ เราก็มาดูครับต่อไปก็ ปั่นอยู่ที่ 16,000 ถึง 17,000 นะครับถึง 20,000 เลยนะครับปั่น แล้วถ้าเกิดเรากดไอยานี้นะครับเพิ่ม ATK 30 นะครับเป็นยังไงนะครับ เท่าเดิมครับผม อยู่ที่ 20,000 ประมาณ 20,000 เหมือนเดิมครับ นี่ตีทีละ 27,000 นะครับ เดี๋ยวเรา ประมาณ 27,000 ถึง 25,000 นะครับ เดี๋ยวเราลองมา ทำอะไรต่อดี อ๋อยังไม่มีใบ AB เลยนะครับลองใส่ AB เข้าไปนะครับ นี่ใส่ใบ AB ครับตีเบิ้ลทีละถึง 7,000 นะครับผม นี่เป็นคอร์ส booster นะครับผมเดี๋ยวกด EDP ที่รอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึง 28,000 29,000 นะครับ โอ้ของฟรีนะครับก็ใช้ได้แค่นี้สำหรับผมก็ปลื้มแล้วครับผม ถือว่าเป็น top ของเมื่อปีที่แล้วก็เมื่อปี1ปีที่แล้วก็ไอ้2ปีที่แล้วก็ยังดีครับผม ปั่นทีละ 29,000 นะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาใช้ของAPD มั่งครับลองมาใช้ของ booster นะครับว่าเป็นเท่าไหร่12,000 ถึง 16,000 นะครับถึง 18,000 นะครับ แล้วส่วนปั่นนะครับอยู่ที่ 17,000 หายไปประมาณ 4,000 นะครับ ของ booster ปั่นแรงกว่านะครับผม แล้วผมไม่ได้เลือก ชุดเซตปั่นมานะครับผม เลือกเป็นเซต APD มานะครับผม ได้ถึง 25,000 ถึง 20,000 ถึง 20,000 ก็โอเคแล้วครับผม ไอ้ที่เห็นผมปั่นเนี่ยผมปั่นมือนะครับผมกดเองนะครับ ไม่ได้เคยใช้ macro เพราะผม ไม่ชอบใช้ macro นะครับ เป็นไงครับผมกับการ ใส่เซตแอดเข้าไปนะครับผมใส่เซตแอดนะครับผมก็ช่วยในการ น่าจะช่วยผมเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แค่นี้ผมว่าปลื้มแล้วครับเบิ้ลทีละ 7,000 นะครับผม นี่คือ กิโยตินใส่การ์ดเซตแอดนะครับ ข้อดีก็คือเราเดินไวครับผม นี่ครับเดินไวนะครับ แล้วก็ตี APD 193 ด้วยนะครับผม ของก็มีเท่านี้แหละครับ ครับผม ก็ลงทุนขั้นต่ำครับ ของที่ผมหามานะครับคือเล่นโดยการซื้อ หา item ขายของ เล็กเก็บน้อยนะครับไม่ได้ว่าต้องมาขายของแพงนะครับเก็บไปเรื่อยๆครับ ได้กี่ M กี่ M เราก็ค่อยไปซื้อของที่ตกเทรนนะครับก็ช่วยได้นะครับถามว่าเงินทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับมีเท่านี้เองครับผม9,700,000นะครับ เล่นมาเข้าปีที่3ก็ยังมีเงินอยู่ไม่เกิน 12M สักทีครับเคยทำสูงสุดคือ 13M ครับผม ก็นะครับเล่นเพื่อความเพลิดเพลินนะครับก็เล่นสนุกสนุกครับตอนนี้ก็ บรรลุเป้าหมายผมอีกอย่างหนึ่งครับว่าผมก็ได้ใส่การ์ดเซตแอดแล้วนะครับในการเดินเล่นนะครับผม เดินเก็บเวลนะครับเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผม แค่นี้ก็น่าจะ สนุกแล้วครับผมเห็นไหมครับติดขี้ตลอดแล้วครับผม โอเคครับ ถ้าคลิปนี้นะครับถูกใจก็กดไลค์ผมนะครับถ้าเกิดอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับก็พยายามจะหา อะไรทำหาอะไรเล่นที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ก็ status ผมก็เป็นสาย mix นะครับผมก็ mix เพื่อความบันเทิงนะครับก็เล่นเพื่อ ความชอบของตัวเองนะครับถามว่าทำไม STR ผมนึกเอาน้อยครับผมตั้งใจที่จะเอา AG 100 แล้วก็ AG 120 นะครับแล้วก็ลัก120 นะครับความตั้งใจของผมที่จะทำนะครับ ก็แล้วก็จะเน้นไปทางเล็กมากกว่าครับเน้นตีแม่นครับทำค่าฮิตสูงๆไว้นะครับ ก็ ค่า STR ก็เอาไม่ได้เล็งเป้าหมายเท่าไหร่ครับแค่นี้ก็สามารถทำ damage บวก500ได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วผม ต่อไปก็จะลองเอาแอดเซตแอดเนี่ยไปลงดันไหนก็ คอยดูติดตามชมนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ